ค่ะเพื่อนๆ พี่จ๋าวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะคะ วันนี้พี่จ๋าจะมาทำแกงหมูใส่ฟักทอง ของโปรดลูกชายของพี่จ๋านะคะ แล้วก็จะใส่มันฝรั่งไปด้วย ลูกชายพี่จ๋าชอบนะคะ แล้วก็ตัวชูโรงจะมีใบมะกรูด มีโหระพา แล้วก็ใส่พริกแกงไปด้วยนะคะ พริกแกงแล้วก็กะทิด้วยนะคะ หมูก็ต้องเลือกหมูที่นุ่มๆนะคะ หมูติดมันนุ่มๆนะคะ เพื่อนๆ อ่าเราก็จะมีหั่นไว้ส่วนหนึ่งให้เพื่อนๆดู พี่จ๋าอยากทำกับข้าวให้เพื่อนๆดูจังเลย แต่ไว้ไว้พี่จ๋าพร้อมก่อนนะ ให้ลูกพี่จ๋าเรียนจบก่อน พี่จ๋าจะทำต่อไม่ให้มีมีไม่มีผู้ติดตามก็อยากจะทำนะคะ เราคนบ้านๆคงจะไม่มีใคร อยากดูเราเท่าไหร่เนาะแต่เราก็อยากทำคลิปไว้ดูตอนแก่นะ อย่าลืม แกงฟักทองใส่หมูแสนอร่อยของป้าจ๋า